จ้าเอ๋
อ้าวทำไมเป็นไอ้เนี่ย
วิดีโอ
วิดีโอ
แฮยิ้มหวานยัง อ่ะ
นู่นไปเข้าปราสาทเร็ว
ไปไปเข้าบ้านเร็วไปเข้าบ้านไปเข้าบ้าน
ไปเล่นเล่นในปราสาทไป ไป
ไปเข้าบ้านเร็วลูกนู่นนู่นไปเข้าบ้านโน้นดิ
แม่ถ่ายไงไป
แม่ถ่าย <laughs> จ้าเอ๋ยิ้มหวานด้วยลูกยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานยัง ยิ้มหวานก่อน อ้าววิ่งมาทำไมอ่ะไปดิวิ่งไปเข้าบ้านไป ไปดิเข้าบ้านเข้าปราสาทหนูเร็ว เออเออไปดิเดินไปดิ เดินไปสิลูก ไปเดินไปเดินไป ไปเลยเข้าไปเลย
อย่าถ่ายเกินนาทีอ่ะ มันจะอัพโหลดขึ้น
ยิ้มหวานด้วย อี เก๊กหน่อยเก๊กหน่อยอ้าว
หยุดก่อนดีแล้ว